เฮ้ยตัวโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
เออ ตัวใครอ่ะ
ตัวมึงอ่ะ
เฮ้ยแพตตี้คนจีนเลย
เป็นอีกใช่ไหม เกี่ยวใช่ไหม เฮ้ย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 
<laughs>
Bend low to achieve their goals.
อะไรวะ
เฮ้ยเยี่ยวเลยน้อง
บ่นอะไรวะโอ๊ย ทำไมมันจับอย่างนั้นนะ
ไหนขอดูหน่อยดิ ดูหน่อยดิ
ไม่เห็นมีเลยเล็บเหรอ
เฮ้ยไป มานี่
<laughs>
เฮียอะไรประโยชน์จริง
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้ดำ ตัวก็ดำ เอ้ยเราออกมาทำไม
ๆเออ
เฮ้ยเราลงมาทำไมอ่ะ
ขอโทษ
แล้วใครจะไปดึง
อย่าดึงพี่ พี่ใจเย็นพี่
ใครจะไป
คุยกันก่อนพี่คุยกันก่อนพี่คุยกันก่อนพี่ พี่คุยกันก่อน
เอ้ยกูจะขึ้นไป
คุยกันก่อนพี่
ไปก็
โอ้ย พี่อย่าดึงหัวผมพี่ ยอมแล้วพี่ พี่ขอโทษพี่ เฮ้ยเต้นรำเหรอ โอ้ย
ไปกู โอ๊ย ขับเหี้ย ไปกูไอ้สัส ไปก็
ข้าเกลียดท่าน
ข้าเกลียดท่าน
เอ้ยข้าเกลียดท่าน
ไปกูอ้าว
เออ โทษครับพี่ขึ้นแล้วครับ
เออขึ้นทางนั้นน่ะ
เออทำดีๆ อาจจะมันจะไม่ผ่านแพตตี้ทำดีๆโอ้ย
ทำดีๆ
ไอ้มันดูทางกูดิแพทดูทางกูดิ
ขึ้นไป ขึ้นไปทำไม
เอามันขึ้นเหรอ
เอามันต้องขึ้น
เอ้า มานี่ มานี่อีนางดูดิ
เอ้ยเชือก ดูเชือก เชือก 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 จับยังไงอะ มันเกาะกู วิ่ง
อู้อ่ะ
ไม่ถึงอ่ะ มันแย่ มันไม่ถึงอ่ะ
ถึง
กูไม่ถึงอ่ะ
มันต้องมีแรงส่งเพิ่มอีก นี่นี่มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แรงอะไร
มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆละความเร็วละ
เอ้ยเฟรมไคเซอร์
ต้องขึ้นยังไงเอ้ยเอามา อยู่นิ่งๆดิ
แบบบังคับไม่ตรงอยู่
เอ้ย
What the dog doing?
แพททำอะไรวะ
กูจะปีนขึ้นไป
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไงเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอยู่นิ่งอยู่นิ่งเข้าใจแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้ว
เข้าใจว่า เข้าใจว่า
เข้าใจแล้วนะอยู่นิ่ง
เข้าใจอะไร
นี่ไง
อ๋อ
มันโคตรเก่ง
อันนี้มันมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้คืออะไร
Wrecking Ball I run through my Wrecking Ball
เนาะ
เหี้ย
มันทำอะไรอ่ะ
เอ้ยทำไมมันไม่มี damage เลย มึงเหวี่ยงให้มันแบบโมเมนตัมก่อนดีให้มันแบบมีโมเมนตัมก่อน
ง่าย
โมเมนตัมใช่ไหมก็คือน้ำหนักคูณกับ velocity ก็คือความความเร็ว
เงียบดิ
A few moments later.
เฮ้อ ได้แล้ว
เย่
เอา เอาแพทดูมือกูเอา เอา
เอ้ย มึงทำทำไมอ่ะ ทำทำไมอ่ะ
ขอโทษ ไปไปดิ พี่ขอโทษพี่
ทำไมอ่ะ เย
นาย
้
โอ้ เจ็บ คนละไม้คนละมือไว้ไป ช่วยกันไว้ ไอ้สัตว์มือกูกลายเป็นไอ้ไอ้เออร์วินเลยซาซาเกโยเลย
คืออะไร
ดึงขึ้นสิขาคุณสวยโอ้
โอ๊ย โอ๊ย
เราทำไงอะ
อ้าว นั่นดิ อันนี้เหรอนี่ป่ะ
นี่เปล่าเลยวะ
อี อี อือ
ว่าจะใช้ก้อนหินที่เล็กกว่านี้หน่อย
อา อู
ว้าย
เอ อ
เอ้า
อือ
เฮ้ยหมุนเล
อือ
ยหมุนเลยอ่ะ ไปเลยอ่ะ
แต่ ควาย
ลงมาเริ่มใหม่ผม โอเคกูกูซ้ายมึงขวานะ หนึ่งสองสาม เกลียดมึงว่ะ
แขนมันสั้นอ่ะ
มึงสั้นเหมือนกูแล้วแหละเท่ากันเลยสัตว์
ไม่ทำดีๆนี่อ่ะ
ไม่มึงก็ขึ้นต่อไปเดี๋ยวกูหาจังหวะขึ้นเองมึงก็ขึ้นต่อไป ขึ้นไปเออ เฮ้ย
จับอ่ะ
เดี๋ยวกูขึ้นก่อนเดี๋ยวมึงหาจังหวะขึ้นเองใช่ไหม โอเคโอเคร่วมด้วยช่วยกันมา เราเวียงสอง โอเค ทรงดีมาก ทรงดีมาก
อีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่งนะเฮ้ยทรงดีมากแพตตี้อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
กูไปไม่ถึงฝั่งฝัน